เออจะได้ยังไงใช่เนาะมาพีดู้ยมาพีดูยโเคอยู่ดีเบิ่งดูมีคงเป่าบ่ฮะมิจะได้ระบาดดีส่งลอยแค่่งนะเอวน่ะมียังมียังหนักบ่ยนักบ่น่ะ อย่างนี้โอ้โหอจนึงขุดมันเท้เถเถเเอยนั่งๆๆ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 งๆๆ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 ๆงๆๆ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 ๆนๆๆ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 าๆๆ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 มๆๆแๆๆไๆๆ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 ๆ่น ก็สีผ้า,ามาแไหนเอ้ไปเพื่อนสีผ้ามีหน้าไปหาอย่างอีกขนาดมือมือนี่นะฮะสีผ้าเราไปเที่ยวอีกมือนเจ้าสีผ้ามีหน้าไปเที่ยวไสไปหาขุดกิโลมาตะเวนเด้อขุดไมงกิโลเดยอยู่แถวนี้มีบ่แถวนี้บ่มีไก่เตยบ่มีกิโลไก่ขี่รถใหญ่ไปขุดไปขุดเลยโอ้โหเพื่อนขี่รถใหญ่ไปบ่บ่แถวแถวใกล้ๆเนี้ยแถวแถวปลาปลานี่ไก่นี่ก็มีอยูอ่ห่างมันโบราณะครเราไม่อยากให้ไปนะไปกับบ่ได้มีกิโลโอยู่วัด ภูล <บะ S 2> ไลแมงคีรอไหนเธอเออว่าวเลยอยู่วัดไลเลยคุยกีรอนะอ่ะผู้ห้าบผู้มาเบืบบเอบ่อ,อเบื่อเลยยังบู้คำมาเบื่อเลยซื้อขนมมาเนาะให้ยครับทั้งใบกับผัวกินบักเกินนมนมดมาก,กินขนมนี่นี่เช้าเลยนี่เราเห็ดเองไหมเนาะไม่ <c oughs> เ, <c oughs> เหล่าเห็ดเองขนมนี่นะขนมนะแล้วก็จะเป็นขนมตัวนี้น้ำแน่นี่เด้น้ำแน่มักี่ว่ตตขนมเบ็นยงไงเลยไม่ได้ขนมไม่ให้เนี่ย เกินกับมาหมดเลยกินกับมากินน้ำกันเด้อกินน้ำกันนี่ได้มีมี่ครจะซื้อมาให้นี่นี่คือบอจิตเองเด้อพี่น้องเด้อเนาะซื้อมาให้พอได้ต้มกินไม่ได้จริงอย่นี้น่งจะขายจิโร่ไปแหละมาแรงนี่อ้ยเงินจนถุงเคาอเราขายกิโร่

ลองปูมักเตงเบ้อนะเอาปูไม่ไปลองเอฟซีทุกทุกจานกลับทักทายสบายดีเด้อกลับสบายดีสวัสดีเอฟซีทุกทุกจานพบพ่อกับบุจิตอยู่ในช่วงแรงคือเก่าพี่น้องเองยเนาะอ่าเมื่อนี้วันนี้ค่ะมาหาทางไอ้เทิดเป็นจังได้ระบาดนี่ไอ้เทิดชมว่านานพักกันดีหนิเนาะว่าเห็ดนานปลูกพักปลูกมีเนาะเอาเอ้ยสบายดีเด้อ สบายดีสบายดีเห็ดยังกูเห็ดปลูกยังไงปลูกมกแต่งบ่เปอร์หนูน่าหอนเลยวอนนี้เออดูอันนั้นดิแห่เอื้อยดิคุณจีลล์ไปอีกเลยไปทางไหนมือนี่ไปทางวัดโอ้ ไปทั้งวัดพี่รองเลยเนาะมีข้าวกินน้ำได้แล้วอเออผู้จิรมาก,กินแล้วว่าตัวามาขายเสนอไปตลอดเนาะขี้ซี้เรายังไม่ได้ขายได้เนาะตากเขา,อบ,าบอ,อา,าผลตุ๊กเนี่ยมันแรงบ่โมเมนต์เป็นน้ำแบบว่าเขายุ่มเรื่อยไปจังไง เขาหยุ่มเลื si nào, no, à, si ่อยได้มันใสได้บันอ่าเพราะว่าช่วงเขาตัวใหม่เด็ๆไงนะเพราะว่าเมนต่อไปนี่มันชี้น่ะนะบับเนาะอ่าต่อไปมันชี้ใสเลยเขาหยุ่มใหม่เลยเขาหากะหยุ่มแบบนีคุณคนี้ได้แดงๆครับมนเมนเแบบแบบนี้แล้วแบบนี้แล้วอันนาอยู่หน้ากระไดพี่น้องเลยมันบวคืออนนาใดเ้เนาะใด้ในฮอปฮอปฮอปปิงให้มันออกจนเบิดได้พี่น้อง บัดคือในเรื่องนำ้ำเฮาบัดเฮาต้องในหยุมย่มหยุม่มประมาณสี่ห้ามือพอได้อ่ามันจังอันนั้นเนาะมันจังใส่เนี่ยมาเรางามใช่ไหมครับเฮ้ยอ่ามามาหน่อยบอุพเอื่อใบเพิ่นคือเก้าพี่รองเ้ยมืัอนี้นะอ่าเงีได้อน่าคำขึ้นเก้าอยู่มืัอนี้อ่าเพื่ออีพีเพิ่นอ่าเบิ่งเพิ่นชมเนาะเรือดเลือดใช้อะไนี่ อาบน้าบ่บ่ะนี้ย่างบ่ใช้ชิมจุกมีจักงั้นมีเดียวนี่เห็ดนีได้อนี่มีพักเลยบ่มีไดในในมันไหนในมันมีเลยบ่เอ่อยังบ่ทันมาเนาะเมนบ่เอาในผงหอมบ่นำจ้า เออพี่ ka kay. ปลูกผักปลูกมีพี่น้อง่างไนี่เด็กในผมเพิ่นอยู่นี่เนาะเมื่อวานนี้ไปหาหน่อไม้น้ำนี่แหละเมื่อวานนี้ใกล้หนึงพี่น้อย่างเนาะไม่ไรบ่ไม่บุ้งสามเนาะสามชีโก้ต็มคุแป๊บเดียวโหว่ะชีพิ่นจังไงสออนน้ำอยู่ป๋าบ่จิตเอ้ยันเป็นตาสออนหน่อไม้ขึ้นลายแท้ไม่ใ pues ช่ไอ้เธอบอกคุ้มจริงเด้อมือนนี่เด้อ <h> อยู่ไปหาน้ําไม้มาเมื่อวานนี่ FC เพิ่นว่าโอ้ยน้ําไม้เขาเจ้าบ่จักกันนั่นบ่จิตเอ้ยบ่ซั่นพากันไปลักแล้วบัดนี้ว่าฮ่เป็นมักแตงดินี่ดิยามนี้มันเป็นยามนันบ่ยังบ่ทันฮอดยามมันยังยังสิตกอีกอยู่ฝนเนาะ ฮะเออคำบดกับวดเดี๋ยวที่คำันบัพ่อคือชื่อไหมม่ไหมลายนี่ยกินอ่ะเอออันนี้บ่จะจะสืปู่นี่บ่จะลงปู่เบื้องด้อคันบ่พอกับชมันมีแล้วมีอย่างในที่บ่พอนี่เบื้องหนึ่งักเต่งบ่เอามาแล้วบ่ครับเว้มาแล้วมาได้ได้่นมักเต่งบ่เห็นไหม ก็บเห็นกับป้าไว้ก่อนก็ได้เอใจสิบูมักเต่งว่าขนานชื่อือไหมมีมีอย่างนี้หมักเต่ง่หมักเตงกับหมกัวป่ะักหมูหักหมูวาแ่านันอหมักบวบหนเนาะเออเดี๋ยวหมกเตงใช่คือยินโหกินนี่ได้บ่เอ้ยมันบ่แมนบ่แมน

แปดสิบตัวไลยนะครับดสสาวพันป๊อดด้วถือว่าโอเคอยู่คนถือเด้อคนถือโอเคเออจะได้ยังไงใช่เนาะมาพี่ดูเลยมาพี่ดูเบิ่งดูมีแต่ของเปล่าเปล่านี่เฮ้ยจะได้ละบาทดิ ส่งลอยใช่ส่งนะเอวน่ะมียังมียังนักหมยนักบ่น่ะอย่างนี้โอ้โหอ้นึงเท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 เลยนร่งเร่งเ่งเรเ่งเฮ้ยสบายดีก่อนไหมสายดีเออสบายดีอ้าเข่าเมือมัเลยเมื่อใดใสบายดีก่อน พาวพาวพาวดึงข wow, wow. ึ้นมาสหัะของนอกเออเออดังไปนี่จะคุณมายังเผือกนี่คอยซื้อเลขกมัดมัดมัดเสาพันนี่เธอเด้อคอยซื้อเลขกมดเสาพันคอยซื้อเลขอยู่นะเธอโอ้มีห่อนหอยเดือเนาะเด้อมีห่อนแมงขับชื่อเฮียงเด็ก็เดี๋ยวว่าใบใบซื้อของกินเอาเอาพันว่ะจะผ่านวายยังไงเบื่องเบื้อนเบืนซื้ได้ใช่ไหมบอกก้อนบอกก้อนเราเคยซื้อใช่ไเอาเอาไปเอาไปขุดที่หลอมกินนี่ก็หอยเดือออยู่ในคู คูจิหลอนซ้ำเธอเอากู่ซ้ำเธอเอาเห็นเจ้าผันว่ายยังเขาผันเขาบ่ได้ผันจะซื้อเลกจะซื้อเลขยังเอาเขาซื้อเล็กเอาเลยหืมขวยเสีเอาน้ำเด้อใช่เมื่อนี้เอาโลดเอาโลดกขามาถือเลขปื้๊นี่งขวยเสียชื่อไม่หายลดเกลืองคงได้เออเขาซื้อสิบพันทูทูละห้าพันนึงเขาซื้อเด็กหัวหน้องหักหักเบิึงได้เด้อเราจะดินไหลได้เมยังก็อันนั้นเอ้ยบอกอันนั้นด้วยบอกเอฟซีด้วยน้ำเจ้านี่ย มันเทียนมันเทียนบ่ะเลยมันเถียนกินมันเฮาสิเอาไปต้มไปหาขุดแมงจีรอนี่ลอยเว้นลุงชงพัวจังลุงชงพัวแปเรียกหนิอื้มไม่นบ่ใครพี่ซี่คอยบอกักอันนี้ไปใส่ให้แล้วเนาะเรียกม้าเห็นเรียกเนาะมึงแน่เถอะนาเขื่อเต้เขื่อเต้นี่เด้ออ่านี่เด้อ่าน้ำค้าอันนี้เลยนี่เนาะ เออมีนาบอยังให้เจ oh, <c oughs> ้ายังแห้เรามาบ่กันยังให้เรามากับสีผ้าม้าเหมื่นขอยันโ่โหเจ้าหน่าโอ้พุ่นๆไปมาคำเดี๋ยวเบิ่งเพผุนดูยยันหากเจ้าอยู่เฮือนตลอดบอเออสบายหนุ่มชงผัวนะเจ้านุ่มชงผัวบ่เจ้าประคบผมจริงมา Men bóc lối hèn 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 thế nè. hèn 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 đi hèn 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 พอสีผ้ามาแล้วเอ้ยไปเพื่อนสีผ้าไม่น่าไปหาอย่างอี้ขนาดมือมือนี่นะฮะสีผ้าเล่าไปเที่ยวอีกมือเจ้าสีผ้าไม่น่าไปเที่ยวใสไปหาขุดจิรอมาตะเวนเด้อขุดเมงจิรอเดอยู่แถวนี้มีบ่แถวนี้บ่มีไก่เต่าเม้งจิรอไก่ขี่รถใหญ่ไปขี่ไปขุดหลบบ่เด้เพื่อนสีขี่รถใหญ่ไปบ่บ่แถวแถวใกล้ๆเนี้ยแถวแถวป้าๆนี่มีบ่ไก่เนี่ก็มีอยู่ห่างมันบ่าณใครเราไม่อยากให้ไปนะไปกับโบราณเม้งจิรอ อยวัุลายแมงีโอนะเออว้าวลีอยวัดไลยลีคอยจิอนะถ้าคอยพ่าตีหยอกบักบั่มนะมาได้ได้จิรอปหาให้บั่มบักบั่มเป็นใคคู่เอาบ่บักน้อยๆลูกลูกไอคันโอหยอกเล็กน้อยกับไปเด้งงักับไปดงไปหยอกเขาเขาไ่านบ่บ่โอ้คอยให้มากเล็กน้อยฉอกเนาะเป็นบ่ได้เอ่ แม่นาะคือบึงนี่ใดคือส่งส่งไอ้เถิดบึงไปบึงมานี่บอนะส่งเขามาคยส้างแม่บอกเลนเอวแล้วนะเขามีสามตสี่ตัวเาใส่ดีนะจะใส่เบอร์ยังยสชงน่ะเขาใส่เออเขาสาามสิบแเหรอสามสิบแปินนีเลนเนี่ยก็ มาสกินอันนี้ว่ามะเร็งบักเถิดเรามากินนะไอเถิดเรามากินบักเถิดตีบ้านดวนเลาที่เฮ้ยยาสูบจะเบิดอลไรแทงัวดนีบออย่ายังไม่ทำสูบมันมุดอะไรอย่ายังไม่ทำสูบไปทำยาสูบมันก็มุดแล้วเออยาสูบมันเมิดแล้วยาสูบยายังไม่ทำสูบนะมี่เออนี่เด้พี่น้องก็เป็นมันเนาะเป็นมันมันเทียน ได้กี่น้ำนี่ก้อนนี่เงินไปกี่เหอบ้างไปมาพี่มาพี่มาเง็บซีเน่ใบยังอนนะใบเศร้าใบสิบคุณ่นี่ได้ก็คือหมาเาเฮาไปใครกร่าววอลนี่ฮาก็ได้าสิบสองพัน๋อขาวใครก่ลรอยหนึ่งต่อสี่สิบพันอยหนึ่งต่อสี่สิบพันเห็นบอกันยู่บานสว่างนะอยู่บานสว่างนันรอยหนึ่งต่อร0อยบาท โอ้ไปไปนั่งพ่นไว้ป้าไปนั่งพุ่นก่อนเอาซื้อโต๊ะระบาดมื่อไ้เกิดพูนนะเอาเสื้อไงเถิดไปเสื้อเงินก่อนเกิดพูนเกิดวันนั้นพี่น้องเี้เนาะเอาหน้าลวดแทงเอาไเออเอาเงินขออยู่นี่เลยเจ้านาะค่าคนไปอยู่หน้าหันน่ะโอ้ยเป็นติงลืมบนไหวเบาเอ้ยลืมบนไใบใช้ให้ผัวเด้อเฮ้ยเด้ออ่า มาพี่เลยลงมาพี่มามีแนวเชืว่าน้ำมีแนวเชี่อว่าน้ำได้หนี่มันีได้โอ้ยเตียงขนาดพี่น้องเลยเนาะเบิ่ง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 อ่ามักกหมักกระถินเนาะมีหน้าบ่มาน้ำกะเอามักกระถินผักมีหน้าเลยเด้ออันนี้เจะฟ้องมันไม่อยู่ฮะเจะฟ้องมันไม่อยู่นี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 ่ชอบเน่ชอบเน่มาชอบเน่ ม่นพอเพดบ่แม่น uh, บ yeah. ่ก็ไปเถิดบ okay. ่ไอเถิดบ right. ่ไอเถิดบ <right like, ่ไอเถิดอฮ้ยบ่บิงพี่น้องเยังเนาะมันห่อนนะเจ้าต้องนั่งบบดนี้ให้หาบ่นั่งบบดนี้เป็นชมชอบใหชมให้มีหน้าเลยนี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ค่อยกองไว้หนึ่งนี่นี่นี่ เออมืาอนี้ข <Yeah. S 1> ่อยซื้อของมอคคต้อนเจ้าเดิมอะไนีเด้อซื้อยังจังวะเดี๋ยวให้เจ้ามาชมก่อนชมแล้วก่อนชมแล้วก่อนเบิ่งให้็นแล้วก่อนปะเบิ่งสิซ้อมซอมได้ซ้อมแบนี้นะโอ้เบิ่งมาผักกิบคุ้มสะอาดก่อนซ้อมแล้วใช้ถุงมะมันมีถุงป่ะนี่อ้ยหมีกระสินเดียวเสียดงะกระสินคือเห็นเจ้าตำหมกเอ้าน้ำเย็นเพื่ออะไรนี่น้ำเย็นเขา น้ำเย็นไอ้เธอไปซื้อน้ำเย็นนี่มันเดบไปแล้วไปเถอะไปซื้อน้ำแข็งนี่ไอไปซื้อน้ำแข็งน้ำแข็งในห้างค่ะกรบปุ่มมีหมดหลยเมิร์ดแล้วเนาะเสิเล้เนี่บ้านเจออั่นหบบเงี้ยอันนี้นะปลายกันทิ่นปลายกันทิ่นเลยคือคือภาษาลาวคือกันแหละมากระทิ่นปลายกันทิ่นไปเอิญมากระเชิดมามากระเสดแมนบ่างโมเนเขาเอิญมากระทิ่นคือกันแหละมากระ ผักเกษตรมันก็อยู่ในหนองน้ําันแหละโอ้เห็นบ่บ้านบ้านสุกอยระสาเราเพิ่นก็ยังเอิ้นผักเกษคือกันนั่นโอ้มีนาก็ดีใจแล้วนี่ได้กินหมักกระทิ่นนี่เนาะเด้ออือเออได้อานั่นเมื่อวานนี่ก็ได้กินนม2กล่องนึงแล้วเอาเกลือมาแล้วจนหมดเกลือมายมาน้อยลยมากินนมเฮาจนหมดอเนาะเฮ็ดจไดซะเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อไงจะชื้อเมื่อตอนดิเนาะเลยมืออื่นเอาสกุตจิล่อท่าเด้อเสียไว้พังไฮมินาเด้อโอเคมือนมีหน้ากามาอยู่มือนได้สิกุตจิล่อท่ามือนี่เจ้าจะลืมได้หรอได้บ่ลืมนะเพราะยังแตเจ้าลืมรับรองบ่ผิดหวังนานเจ้าเลยลืมหัวคมคอยคอยยังได้นะหัวคมได้เอาข่อยสิมาบอกเจ้าก่อนนะเห็นบอกเจ้าลืมเห็นบ่ลืมบ่ลืมมื้ออื่นซื้อมาเด้อเฮาสิขุดจิลล์ไฮลอยโต้หรอก หัว่มหัวหาสิพันกีบหนึ่งหาสิพันตัวตัวสามสิบตัวสามสิห้าพันก็มีเนาะตัวตัวอยตัวเบิ้งอาหาความส่วนนะมีหัวโคมให้มูยืมและทอไปเลยนะส้มหมาเนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคิดได้สันนีแต่ว่าคันบวกจิตชื่อมาให้เดยทักทามันไห่ดีๆได้เลยคันของเฮาแล้วเฮาไม่ให้ผู้ใดยืมคันเขายืมแล้ะทอไปเลย นี่เบอเราบานี่มันมันมันหาวได้กิ่แ่บะเีบ่ไรับะเซีบเบามันเดกขมเลยเนาะขมบ่อันตัวนี้เนาะทลายไปแก่แล้วมันแก่แล้วนะคู่เยมงเนะคู่เลยเาะก็ไปลูกสิสูไปุไปุอะไรบข้ากัเราเปลี่ยกันอี่างเนาะเปลี่ยนยังเปยมีอยู่มีอยู่บ่หาบอมีก้อนกีเลยี้บใหอ เมันนี่กมาหาเอยใบเพิ่นเนาะออเจ้ามานั่งพี่คแปลว่มโกนะอันนี้เดามักมักกระท un เดานิ้ลเขียวมาโกนะแล้วลอนาดินพุนอมึงบานนี้นะของเอากระถ un ของของมู่านนี่อให้มักระถุนเจ้าหน่อยเอาไว้ยืมเพื่อนไปเพื่อนเอาไว้นิ่งมาเคื่อนกานคืนอ๋อจะเมือไหเมือไหนเมือไ เก่งยังได้นี่เนาะได้อืมฮะนั่งดุ๊สี่หมาบนัางนี่เออมื่นมื่นอยู่เฮือนเนาะได้อยู่เฮือนสิ่ใบหักคุณจิโร่บ่อยู่ใช่อยู่ไก่บ่อยู่วัดบ่ค่ะมันไก่กับบ่ไปกับยาเด้วยบ่ไปกับยาเย่านทีมงานนี่แล้วบ่เฮาเฮาสิเกี่ยวยังกับทีมงานเขามากับไอเหตดเขามาหาไอเหตดเฮาอยู่เฮาก็ไูเป็นเหตุไงฮะ เราอยู่เฮาก็ไม่ได้เห็นยังหนักาเพื่นมาถ่ายคลิปเจ้าแล้วเว้ยพระวอยจะใครเนี่นะเอฟซีเพื่นคืออเองแหละทีมงานเพิ่นเ้ามาหาเพื่อนด้วยใบือคือมันนี่ดิโอ้ยมันี่เขาก็เห็นอยู่เ่าไปเ่าไปเ่าไปตอนเพลนนเาไปนะเดินเดินเดินเอิเดิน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 บดิยเรินเดินเด้อเนเอินดนเด้เอเเดดิดดเ คือนี่ก่หาเงินไล่วเงินใส่กบมีเนาะสีอยู่แบบอนนั้นมันกระบมีแล้วได้กี่้อยตัวบ่เท้มานเขาได้กี่ร้อยสามโตลอยสโตได้เงินมาเป็นห้าสิบสองพันห้าสิบสอพเออแล้วเสียหนี้ใครจะสูงเน่ยเบบอนี่เยบอยงอย่นี้เลยเออก็บไว้บนี้เนาะไว้ซื้อเป็นนัว่าตัวที่ว่าเขาขาดไ่ได้เป็นนัว ม่เห็นนะไม่ได้ย่างกาวนะไม่เห็นแบบฮะว้ายมีมาม่าอีก่อยากมาม่าแล้วแบบเนาะอยากอยู่มาม่าอยากมือใช่ไหมมาม่าอืมบ่ได้บ่อเมื่อบ่ได้เออถุงแม่ถุงมันนี่ให้ข่อยเด้อใส่ใส่มานี่เลยเลยอ่าแล้วเป็นยังน่ะเขาไม่เคยกินเลยน่ะตัวจอกสีขาวน่ะจะ่าสีเบือหรอยักเนาะบุญนบ่จักหวะ นนาีบูห้อาบู่าเบื่อเบื่อเลยยังบูคำ่าเบื่อเลยซื้อขนมมาเนาะให้ครับทั้งใบกับผัวกินบักเถิดมากินขนมนี่นี่เช้าวเลยนี่เราเห็ดเองเลยเนาะเล่าเห็ดเองขนมนี่นะขนมน่าแก็จะเป็นขนมตัวนี้น้ำแน่นี่เด้ขนมำแน่มักยี่ว่าขนมเบ็นยงไงเลยเมื่อใดขนมจะมาให้น่ Blender, อเอกินกับมาหมดเลยกินกับมากินน้ำกันเด้อกินน้ำกันนี่ได้มีมี่ครจะซื้อมาให้นี่นี่คือบัวจิตเองเลือก่น้องเด้อเนาะซื้อมาให้พอได้ต้มกินม่ได้ซี่ออย่งนี้จะขัยจีโร่ไปเลยมาเองแม่เงินจนถูกนี่ก็เราขายอจีโร่ người học tên không học một mình người nữa. Sao học có lên nào. có nó. Bởi vì ra ông chứ ngân không hay sao sao có chi hai Cái này chỉ chung với năm này đơ. năm. À. Chờ mừng đó. Bố khơi chắc thừa đấy. Bố khơi chắc thừa. Cho năm bớt con điểm sẽ tí gắn. Ừ. Nhà điểm mình sẽ phải vào đốt sản mặc cái thịt năm nê, đốt sản cái năm nê. Ướn ướn lại bò. Chị bố đây, hông bố là chị hay này. ไอเธอสิบวให้ใคยบ่นหรอบ่เออมาเี่อเด้อไอเธอเด้อชิแก้ให้เพื่อนก่อนได้เลยได้เลยอ่าได้เลยมันยังแน่โอ้โหไอเอพชีเป็นเมืองเลยมันยังนี่เชียมันยังนี่น่ะเออมันเป็นมันเป็นนมเลยนี่เนาะขอยยินข่าวว่าเจ้าห่อนเจ้าอะไรจะกินของเย็นเย็นไหมเช่นส้มเปรี้ยวเลยแบบ เป yeah, ี้ยวย่งน nah, ี่นะอยากพลาดเผื่อนี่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 ของแช่นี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 ่เลยเนาะมาเอาเบิ้งเนี่นี่เอาจงไว้ให้ผัวเจ้านำเลยเด้อเจ้าช้เมื่อไรยังหากมานี่ข่อยหากมานี่บ่เบิ้งอันเข้าไอ้ายนั่นเด้อ์เหเมื่อดีดีขับเมื่อแล้วขับเมื่อแล้วเออเบิ้งใส่ถุงก่อนเด้อชิมกันบัก อไปคนเดียวบัวย่าันบ่เอ๋ยน่ะคุณกีโร่หน่ะเขาไม่ได้เอาเงินให้เจ้าบอสมีเงินใช้บอวบอวบ่วบอวบอวบ่วบได้มีเล้ไอ้เถิดนั่นเขาเอาให้คือเมื่อวานนี่กะไปซื้อกินคนเดียวหมดเจ้าเจ้าเจ้าเก็บให้ผัวแน่เจนี่เนี่ยอันนี้นะเราสิกินลำบ่ตัวเราเรกินเขาเป็นเนาะไม่ยังให้บัวกินแล้วเนาะใช่าปล่า เฮ้เห็นให้ผัวกินฮ้เพงผัวซ่บอดูบ่าแซ่บอยูไปไป่างไปทำไมผัวเลิกกินบาไปให้ผัวจะไปไปหนึ่งคนสุ้าเนี่ยกะจุ๊บจตคลิปนี้บัจิตมีแนวชีมาว่าน้ำอ้าวเพมาหน่อัน่าเอ้ยไปมาะวังเด้อ เออโดยโดยโดยอ่าโอเคพี่ลองไอคลิปนี้ก็ได้เนาะอ่า